สวัสดีครับ บ่าวบอยขวัญชัย Channel ครับผมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงครับพี่น้องผม เบิ่งพอมันไปเก็บมาเมื่อกี้ <laughs> มันล่มครับพี่น้องครับ มีแต่หน่วยงามๆ ครับ
ม่วงอกล่อง
บักม่วงอกล่องมันวะ
ม่วงแก้วก็ม่วงร่อง ม่วงแก้วก็เอิ้น
พอไปเก็บมาเมื่อกี้ครับผม มีแต่หน่วยงามๆ ครับผม บักม่วง ความแซ่บครับ พอเพิ่นกำลังล้างครับผม พี่น้องมาเบิ่งบักม่วงกวนครับผมพี่น้อง บ่าวบอยปาดไว้ว่าสิเฮ็ดบักม่วงแผ่นครับ กำลังต้มครับผม หม้อหนึ่งครับพี่น้อง ข้นดีขนาด บักม่วงโลนหลายครับผมพี่น้องครับ เฮ็ดบักม่วงแผ่นก็บ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง เน่าถิ่มกับปานนั่นครับ กำลังต้มอยู่ครับผมพี่น้อง เพิ่งปาดแล้วครับผม ไฟก็กำลังแดงๆ เลยครับ กำลังฟดพี่น้องผม มาครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครัวครับ อยู่ซี้ละครับผมพี่น้อง บ่าวบอยกับพี่เฮาดินถิ่นอีสานก็อยู่นำท่งไฮ่ท่งนาซี้ละครับผม ครัวก็อยู่แบบซี้ละครับ ตามท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง พี่เฮาดินเพิ่นเพิ่งมาจากอำเภอม่วงครับ
<laughs>
ใช่ เออ มันก็แก้ใหม่ มันก็ดีกว่าเก่า
กางเกงเก่าๆ ที่ข้อยใส่ไปนั่น เพิ่นเห็นเพิ่นว่า อันนี้ไผเป็นผู้แก้เนาะ เมียเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ข้อยใหม่ ดีอยู่
ดีอยู่ บ่าวบอยเอาฝากเสื้อ กับกางเกงไปให้อ้ายเพิ่น ร้านเพิ่นปาให้ครับผมพี่น้อง
เอามื้ออื่น
เอาเสื้อบ่ได้บ่
บ่ มันเฮ็ดยาก เพิ่นใส่ในใส่นอกมัน
เบิ่งครับผม
เพิ่นว่าพอเฮ็ดพอดีแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ 18 หยังเพิ่นว่า
มื้อนี้นี่ซ้ำนี่ละนี่
พออยากเฮ็ดพอดีแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แบบนั้น เด้ กางเกงใส่ละที่โซ่ให้ข่อยนะ
โอ้ ไปเย็บ
เอาเข้าเบิดแบบหัวใจเบิ่งละแบบดีเลย
พี่น้องมืดๆ ครับผมพี่น้อง
ไปนั่ง
มืดบ่ครับ
สามตัวนี่
ครับผม บ่าวบอยเอากางเกงไปเย็บครับ ไปตาบพี่น้อง ไปเย็บขาไปตาบขาให้ครับผม
เจ้าใส่เอวเท่าไหร่นะ
32 เดี๋ยวนี้ประมาณ 34 แล้วบ่
30
แต่ว่ามันก็ใส่ได้อยู่เลยนะ
นี่ก็เฮ็ดตัวนั้น
กางเกงบ่ได้ใส่ครับผม เสียดาย กางเสื้อก็ขาดขี้แต่แห่ก็เอาไปเย็บเอาครับผมพี่น้อง
เพิ่นเอาเป้าขึ้น
เฮ้
เพิ่นเอาเขา บ่ต้องเอาเขาไล่ไปเบิดเพิ่นบอก
มาเบิ่งบักม่วงต่อครับพี่น้องผม ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของบ่าวบอยขวัญชัย Channel ตลอดจนพี่หัวดินถิ่นอีสาน สองไอ้น้องเฮ็ดคลิปลงยูทูบนำกันเด้อพี่น้องครับผม ฝากติดตามสองช่องนี้นำเด้อครับ นี่ครับผมบักม่วง เฮ็ดได้หลายชุดแล้วครับ สองชุด สามชุดแล้วครับผมพี่น้อง ได้สามชุดแล้วครับ อันนี้ชุดที่สี่ ก็ได้เทื่อละห้าถุง เทื่อละสามถุงครับ ได้เทื่อละสามสี่ถุงก็มีครับ ตอนแรกสามถุงครับผมพี่น้อง อัดใส่ถุงแล้ว บ่กล้าเฮ็ดหลายครับ เฮ็ดเทื่อแรกย้านบ่เป็นบักม่วงแผ่นให้ครับ ครับผม เทื่อสองก็เพิ่มขึ้นครับผม เทื่อสามก็เพิ่มขึ้นอีกครับ อันนี้เทื่อที่สี่ครับผม เกือบเต็มหม้อครับ ใส่เครื่องทุ่นแรงครับผมพี่น้อง เครื่องปั่น สีงามครับผมพี่น้องครับ บางอันก็ปั่นบ่แหลกครับผมนะ <laughs> ซ่างมันเนาะพี่น้องครับ แล้วมันก็แหลกเองเนาะครับ ย่ำไปย่ำมามันก็แหลกเองของมัน เดี๋ยวรอให้ฟดก่อนครับผม ถ่านก็กำลังกล้าอยู่ดอกครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจครับ ช่องของบอย ตลอดจนพี่เฮาดินที่อีสานครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเด้อครับผม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเมิดสุผู้สุคนครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ